เฮ็ดหยังกินเชฟ
อ่อมมื้อนี้
เอ้ย คือแต่งตัวเซ็กซี่แท้
ฮ้อน ฮ้อน
<laughs> ใส่สีแดงได้ปะ คือเป็นตาแซ่บแท้ อ่อมอะไร
อ่อมหมู อ่อมรวมเลย อ่อมรวมมิตร
อ่อมรวมมิตร
เราใส่เครื่องลงไปแล้ว มีพริก มีไอ้หยังก็ข้าวเบือเนาะ
เมียข้อยลาวเฮ็ดอ่อมปันกินจ้ะทุกคนมื้อนี้ เบิ่ง
อ่อมรวมมิตรวันนี้
<laughs> เป็นหยังเมื่อกี้นี่
ฮ้อน
ฮ้อนคือจับก้นแบบซั่น
ฮ้อนก็ต้องหาวงซอยก่อน
ลุยๆ ใส่ก้นเลยติอันดับแรก
แกงอ่อม พีชูขาดไม่ได้ กับเกลือก็พอสองอย่างมาใส่กับน้ำปลาแดกเนาะ
น้ำปลาแดกใส่หลายเลยได้เค็มได้
เออ บ่ได้ใส่ ใส่เกลือ
อ้าว พออย่าเฮ็ดเค็มหลาย
ผักเฮามีเห็ด ต้นหอม ผักชีลาว บักอีตู่นะ
อ่อมผักนะมื้อนี้เนาะ
อ่อมผักแล้วมีเห็ดเฟืองนำ ใส่เห็ดฟางด้วย มีผักชีลาว ต้นหอม อีตู่ พอ ส่ำนี้ก็ได้
กี่เมนูวันนี้
มื้อนี้น่าสิสามเมนู
โอ้
ทอดเนื้อแห้ง
อย่างอีกวะเนี่ย
แล้วก็ส้มเนื้อ
โอ้ เรามีส้มเนื้อจ้ะทุกคน
ก็สิมาข้าวเหนียวว่าสิกินกับส้มเนื้อเด้
เออ
ส้มเนื้อก็เฮ็ดเอง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งส้มเนื้อเด้อจักหน่อย เออ ส้มเนื้ออีตาเวทเราเฮ็ดเองจ้ะทุกคน
เฮ็ดเองมื้อนี้หั่นส้มเนื้อ เป็นแล้ว เฮ็ดอยู่สองมื้อแหละ อากาศก็ฮ้อน ใบตองมันเหี่ยวเลย ข้อยสิห่อคนละแบบแล้ว สไตล์ของข้อยห่อไปนี่เลย
เป็นสองมุม
สองมุม หรือเขาสิมุมเดียว
สองหนุ่มสองมุมเนาะ
แม่น ข้อยสิพักเก็บใบตองสองมุม รับรองเด็ด
ตามด้วยผักชีลาว
ใส่ผักชีเข้าไปหอมห่วยๆ น้องคุณนะ
ผักชีลาวเหลืองแล้ว อันเขาเอามาขายหั้นนะ เก็บกินของที่มันเหลือนี่แหละ ที่มันเหลืองนี่แหละจ้ะ เพราะว่า
กำไรของเฮาเลยนี่
เออ กำไรก็คือกิน
<laughs> กำไรบ่มีหยัง กินอย่างเดียว หอมห่วยๆ จะใส่ผักชีเข้าไปอ่อมนี่ คุณน่ะ โอ้ย
ไหนมาดูดิ
น่ะ หอมผักชีลาว หอมผักอีตู่
กำลังเดือด
แม่น หอมขนาด คุณน่ะ หอมผักชีลาวกับผักอีตู่นะ ใส่เห็ดเฟืองนำอ่อมมื้อนี้ น่าสิแซ่บละ
ต่อไปเฮาสิทอดเนื้อจ้ะ เนื้อแดดเดียวว่าซ่าน มาเบิ่งดู <laughs> แดดเดียว
ฝนมันตก
แดดเดียวบ่ได้แดดเดียวซั่นดอก ชั่วโมงเดียว เออ ชั่วโมงเดียวก็บ่ฮอดซะมั้ง ฝนมันตกจ้ะทุกคน มื้อนั้นยายวิเอาไปตาก พอดีฝนมันตก เก็บเข้ามาว่าสิตากอีก บ่ได้ตากอีกเลย
นี่มันแกงข้าวเหนียวเลย
เออ
จริงๆก็อยากได้แจ่วปลาแดก ก็ได้นำมาคานเฮ็ด
พอ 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 เดี๋ยวมันจะกินลืมอิ่ม <laughs> แต่นี่ก็กินลืมอิ่มแล้ว ก็เลยเป็นเนื้อแดดน้อยๆ มันก็สิบ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะ บ่ค่อยแห้งปานใดเด้ แต่ก็โอเคอยู่ ทอดหมดเลย เนื้อแดดเดียวจ้ะ ยายวิว่าจะทำขายนั่นแหละทุกคน ยายวิว่าสิเฮ็ดขาย แต่ว่ามันบ่แห้ง ยายวิเลยเอามาทอดกินเบิดเลย
แซ่บดีเลย
เหลืองอ่อยๆ แล้ว
เด้อ
มองข้าวเหนียว
แซ่บ คือยายวิอีกก็แซ่บ
ชูรสเบิดเป็นห่อ
เน้นความนัว
เน้นความนัว
เอาพอละ
เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งเมนู แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว คุณแต่ดูดิ ป๊าด กินกับข้าวเหนียวบาดนี้ มุมเก่ามุมเดิม มุมดำๆ นี่แหละทุกเจ้าเอ้ย บ่อนกินข้าวยายวิเลยนี่ฮะ <laughs> บ่อนงามๆ ก็พากันกินได้ กินแต่มุมดำๆ บ่อนนี่แหละ อันไม้มันถืกน้ำหลายเนาะ ฝนตกใส่หลายมันก็เลยเป็นสีดำ มีแกงอ่อมแล้วก็ทอดเนื้อแล้วก็ส้มเนื้อจ้าวันนี้ โอ้ แกงอ่อมตาเวท
เห็ด
เห็ดเยอะแยะเลย แล้วก็เนื้อทอด แล้วก็ส้มเนื้อเด้อพี่น้อง มื้อนี้ มาเด้อจ้าทุกคน วันนี้มากินข้าวกับยายวิจ้า ยายวิขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อจ้า กินข้าวก่อน แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย